สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนโฮมสเตย์ครับ มื้อนี้กะหม่องเก่าครับ หาเกือปลา นี่ครับ ได้อันใหม่แล้ว จอมปลวก ได้จอมปลวกใหม่ เดี๋ยวสิยกไปครับบัดนี้ หนักเติบเด้นี่ครับ มื้อนี้เอารถลงมาครับ มื้อนี้ฮอดหม่องเลย ไปครับ เบาอยู่ แต่กะบ่ปานใดครับ เอ้ย หนักมากครับมื้อนี้ ฮอดหม่องแล้วครับ นี่ครับ หม่องเก่าเฮา จะไปฟันบักหมี่อยู่พุ้นนำ เอา เดี๋ยวผมขอแกะอันนี้ก่อนแป๊บนึงครับ เอามาครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อครับ ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีอันตั้งกล้องครับ เดี๋ยวสิย้ายหม่องครับบัดนี้ ดูครับ ปลาก็ขึ้นกินดีขนาดเลยครับบัดนี้ ปลาน้อยกินได้ครับ ไปครับบัดนี้ เดี๋ยวไปหม่องพุ้นครับบัดนี้ ไปฟันบักหมี่ให้นำครับ บักหมี่เมื่อวาน หนักเติบครับพี่น้อง กล้องอาจสิสั่นแหน่เด้อ บักหมี่ย่านได้ถิ่มอยู่นี่ครับ เพราะว่าเน่าแล้ว นี่ ผมถิ่มลงเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ผมหมกปลวกอยู่นี่ก่อน หัวนี่ ขออนุญาตครับ จกหมกปลวกก่อน นี่ครับ หัวนี่สุดยอด สุดยอดเลย มา หม่องเก่าเฮา เหลือหัวหนึ่งครับอยู่นี่ นี่ครับ หัวน้อย มาครับ มาทีนี้ นี่แหละครับ บ่ต้องเปลืองหัวอาหารครับ หาขุดหัวปลวกนี่นะครับ ได้การเลยครับนี่ โอ้ย กำลังไข่เลยครับพี่น้อง ปลวกไข่ครับ แถวบ้านเอิ้นว่าหมากครับ แบบลูกมันดกนะครับ เอิ้นหมาก ลูกมันหมาก ลูกมันดก โอ้ย แม่ปลวกสุดยอดเลยครับ ไป ไปเบิดครับบัดนี้ เดี๋ยวกระเทาะก่อนครับ โอเคครับ บัดนี้ โอ้ย กองเป็นพูนเลยครับบัดนี้ นะครับ ทางเทิงเพิ่นบอกให้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็หัวใหญ่เท่านั้นตั๊ว ขออนุญาตครับ เบิ่งปลวกก่อน หัวน้อยครับตัวนี้ เอาหัวใหญ่เลย นะครับ ไฮ่เทิงครับบัดนี้ ไฮ่กลางแล้วก็ไฮ่สุดท้ายพุ้น มาครับบัดนี้ เทออกเลย โอ้ ตก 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 นั่น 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 นี่ครับ สองหัว ไปครับบัดนี้ ผมสิบ่ตกน้ำบ่ นั่น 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 มา จักบาทครับ มันบ่มีตัวยึด คืออยู่พุ้นเนาะ หอบครับ บ่จักเว้าปานใด โอ้ย เบิ่งก่อนครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมถอกก่อน เทลงเนาะ จูนพูนครับบัดนี้ เดี๋ยวมาไฮ่นี่ครับ เอาคนละครึ่ง เบิ่งไฮ่นี่ก่อนว่ามันสิไหลส่ำใดครับ ปลากะแบบนี้ นั่นพี่น้อง ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เอ้ย นี่ครับ มาใหม่ ใครอยู่ เอาขึ้นมาได้ ไปเอาขึ้นมาบ่ได้เดี๋ยวตายเลยนี่ครับ โอ้ย ตัวนี้ สุดยอดขนาดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เอาคนละครึ่ง แบ่งครึ่งพอดีเลยครับบัดนี้ นี่ครับ โอ้ย ปลาก็หลายอยู่ครับ โอ้ย ปลวกมันติดครับ โอ้ เดี๋ยวมาโคะตัวนี้ก่อน นี่ครับ โอ้ คัก คัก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 ครับอันนี้ ส่ำนี้นะครับมื้อนี้ EP 3 ครับ เมื่อยคักขนาดครับ โอ้ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ขอเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง กัดมื้อนี้กัดส่ำนี้ครับ พามาเบิ่ง แล้วก็ขนปลวกมาครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ คลิปอาจสิซ้ำเด้อ เพราะว่าหลายอย่างครับมื้อนี้บ่ว่างเลย เดี๋ยวชมวิวไปนำครับ นี่ครับ วิวยามแลงครับมื้อนี้ นาป้า นาอาครับมื้อนี้ โอ้ อยู่นี่เบิดแล้วครับ หัวใหญ่หนึ่งครับ อยู่นี่หัวหนึ่ง บ่เหลือครับ นี่ครับ ใบเฟิร์นหรือเปล่า อันนี้ท่อ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอก อยู่แบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อครับ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ